วันนี้อย่างที่บอกไปมีรัฐมนตรีหลายคนที่ทยอยเดินทางเข้าไปทำงานวันแรกในกระทรวงที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะรวมถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้เนี่ยก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพร้อมด้วย รัฐมนตรีช่วย3คนค่ะหลังจากบรรยากาศของการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยท่านก็ลงมาแถลงข่าวนะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยดิฉันฟังแล้วก็จับใจความได้ประมาณ3ประเด็นหลักๆด้วยกันคือเรื่องแรกเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องของการทำงานระหว่างสธ.กับมหาดไทยโดยเฉพาะเรื่องของการโอนย้ายรพสต.เรื่องนี้ก็พูดถึงด้วยเหมือนกันนะคะอย่างที่2คือเคลียร์ชัดเรื่องของอำนาจผู้ว่า CEO จะเป็นยังไงและสุดท้ายเรื่องที่3ต่อไปอาจจะเรียก ข้าราชการเหล่านี้ว่าท่านท่านไม่ได้แล้วนะคะคุณอนุทินย้ำว่าไม่ต้องใช้คำว่าท่านแล้วข้าราชการทุกคนต้องทำงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะคะที่ให้สัมภาษณ์ไว้ค่ะ
นะจากยุคที่ผมอยู่ที่นี่จะไม่มีคำว่าท่าน ไม่มีคำว่านาย มีแต่พี่น้องในหมู่ข้าราชการนะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันด้วยเป้าหมายเดียวกัน บำบัดทุกข์บำรุงสุข อย่างเดียวไม่พอประชาชนต้องอุดมสมบูรณ์พูนสุขกันทั่วหน้า แต่ผมไม่ต้องการที่จะบำบัดทุกข์ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เราต้องทำให้ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับทุกอย่างเป็นเรื่องเร่งด่วน ผมก็ถือว่ามาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เราก็ดูแลคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนมีงานต่อเนื่องกันแล้วก็มั่นใจว่าจะได้สามารถที่จะ ประสานงานต่อเนื่องกับทางกระทรวงสาธารณสุขได้เรามีในเรื่องของ สุขภาพมีการถ่ายโอนนะครับสถานพยาบาลจากกระทรวงสาธารณสุขมายังองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างมากมายถ่ายโอนมาถ่ายโอนทรัพย์สินถ่ายโอน เครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยมันง่ายแต่ว่าทำไงถ่ายโอนการบริการที่ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความพึงพอใจคุณภาพการรักษาพยาบาลนะครับเป็นการรักษาพยาบาลที่ไม่มีรอยต่อนะครับ ไปที่ท้องถิ่นส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่หนักหนาสาหัสก็ต้องรักษาตรงนั้นให้หายไม่ใช่โยนกลับมาที่โรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขอีกอย่างนั้นมันก็จะเป็นโหลดสองโหลดอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องพยายามหาทางที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนเนี่ยดีขึ้นโดยนัยยะโดยการปฏิบัติ เราก็รับทราบอยู่แล้วผู้ว่าคือผู้ว่า CEO ดูจากตรงไหนครับ ในจังหวัดนั้นหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานนะครับขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดหมดอย่างยกตัวอย่างสมัยก่อน เราจะโยกย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลเราก็ต้องไปขอผู้ว่าราชการจังหวัดหมดเพราะตรงนี้มันก็คือ CEO โดยนัยยะอยู่แล้วนะครับ
นั่นคือคำพูดวันนี้นะคะ แต่บังเอิญเหมือนกันนะคะ นักข่าวก็เคยไปถามก่อนหน้านี้ ที่ท่านเตรียมอำลาตำแหน่งนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยเหมือนกันก็ให้คำตอบเรื่องของการทำงานระหว่างปัญหาเรื่องการกระจายอำนาจกับเรื่องการถ่ายโอนรพสต.ซึ่งมันคาบเกี่ยวกัน ระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงสาธารณสุข จะเป็นยังไงต่อไป แล้วการถ่ายโอนที่ผ่านมาถามว่าเคยทำไหมเคยทำนะคะ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่ไม่น้อยตกลงแล้วการถ่ายโอนรพสต.จะดีไหมต่อจากนี้จะเป็นยังไงคงต้องวิเคราะห์กันต่อกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัย คุณวชิรวิทย์ไปถามด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ วันนั้นที่เพิ่งลาตำแหน่งไปเป็นยังไงคะคำตอบและท่าทีในวันนั้นนะคะ
ต้องบอกว่าหมวกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะมองในเรื่องของการกระจายอำนาจการถ่ายโอนรพสต.ไปอีกมุมหนึ่งนะครับแต่พอย้ายมาอยู่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยคุณอนุทินก็ต้องเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของการถ่ายโอนรพสต.ด้วยเหมือนกันก็ต้องยอมรับว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีจุดยืนก็คือไม่ได้คัดค้านการกระจายอำนาจหรือว่าการเอารพสต.ออกไปอยู่นอกสังกัดไปอยู่กับมหาดไทยหรอกแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พอถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยต้องให้แน่ใจก่อนว่าการบริการของประชาชนจะไม่ลดลง
อืม
คุณภาพบริการยังเหมือนเดิมเพราะตัวกระทรวงสาธารณสุขเองก็มั่นใจว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามารถที่จะดูแลรพสต.ให้องค์ความรู้ในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีความมั่นใจว่าอาจจะทำได้ดีกว่าท้องถิ่นแต่จะพูดอย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้
อืม
100% เสมอไป
ค่ะ
สุดท้ายแล้วการกระจายอำนาจก็มีเป้าหมายที่จะเพิ่มทรัพยากร ให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้มากขึ้นครับ
ค่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์หลายครั้งท่านก็จะพูดอ้างอิงถึงกระทรวงสาธารณสุขบ่อยมากว่าถึงยังไงถ้าทำงานร่วมกันแล้วก็ต้องเอาความสบายใจของเจ้ากระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักแต่ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาปัญหาในกระทรวงสาธารณสุขไม่น้อยคุณอนุทินเนี่ยสามารถพิสูจน์ฝีมือได้แค่ไหนยังไงเนี่ยเราน่าจะเห็นกันแล้วนะคะที่ผ่านมา
ที่เราต้องมาพูดถึงคุณอนุทินในวันนี้นอกจากจะเป็นวันที่คุณอนุทินได้เข้ากระทรวงมหาดไทยเป็นวันแรกด้วยเนี่ยต้องบอกว่าภาพจำของคุณอนุทินในช่วงยุคที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีหลายเรื่องนะครับคุณบุษรินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 อันนี้เราจำกันได้นะครับว่ามีในเรื่องของความล่าช้าแต่ว่าทางคุณอนุทินก็ชี้แจงว่ามันก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปโดยการเอาวัคซีนซีโนแวคมาก่อนแต่ว่าช่วงนั้นก็ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
อืม อืม
นอกจากเรื่องวัคซีนแล้วเนี่ยภาพจำของคุณอนุทินก็คือเรื่องกัญชา
ค่ะ
ก็พอย้ายมาที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ย คุณอนุทินก็เลยยังมีภาพจำหรือมีคำถามต่อไปว่า
อืม
พอมาอยู่ในตำแหน่งของรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วเนี่ยยังจะผลักดันเรื่องกัญชาอยู่ไหมโดยใช้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน
ค่ะ อืม
ยังไม่พอนะครับตอนที่ยังอยู่กระทรวงสาธารณสุขยังมีเรื่องของงบ PP ซึ่งเป็นงบส่งเสริมป้องกันโรคซึ่งงบ PP เนี่ย ส่วนหนึ่งต้องลงไปที่รพสต.ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเชื่อมต่อกันในขณะเดียวกันในเรื่องของข้อพิพาทมีประเด็นกับแพทย์ชนบทถ้ายังจำกันได้คุณหมออดีตโรงพยาบาลจะนะในช่วงเวลานั้นก็เป็นสิ่งที่ ถูกตั้งคำถามในเรื่องของธรรมาภิบาลในกระทรวงสาธารณสุขด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
อยากจะโฟกัสไปที่เรื่องวัคซีนนิดนึงครับคุณบุษรินทร์ก็คือว่าหลังจากที่คุณอนุทินเนี่ยก่อนจะย้ายมาที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ค่ะ
คุณอนุทินประชุมนัดสุดท้ายที่กระทรวงมีวาระสำคัญก็คือว่า อนุญาตไฟเขียวให้อปท.หรือว่าหน่วยงานส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะจัดซื้อวัคซีนเองได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยการจัดซื้อวัคซีนก็จะเป็นคนจัดซื้อที่กระทรวงสาธารณสุขแต่ว่า
อืม
ท้องถิ่นพอมีโอกาสในการจัดซื้อวัคซีนเองเนี่ยอย่างเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็จะทำให้กลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในชุมชนมีโอกาสที่จะเข้าถึงวัคซีนมากขึ้นก็ถือว่าเป็นการทำงานตามบริบทของพื้นที่ครับ
ต้องบอกว่าบทบาทของการทำงานกระทรวงสาธารณสุขเราได้เห็นกันมาบ้างแล้วฝีไม้ลายมือแต่สำหรับมหาดไทยเนี่ยคงต้องดูรอบนี้แหละว่าจะทำงานได้มากน้อยแค่ไหนอย่างที่บอกไปเรื่องการกระจายอำนาจเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมจับตาว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างผู้ว่า CEO เนี่ยที่ออกมาแล้วด้วยนะคะการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนและการให้อำนาจในการถ่ายโอนรพสต.อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันที่อาจจะต้องใช้ทักษะตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขไปจนถึงมหาดไทยทำงานร่วมกันให้มีความให้สามารถไปได้เพราะที่ผ่านมาข้อจำกัดของการโอนย้ายรพสต.ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ
ถูกต้องครับแล้วก็คำว่ากระจายอำนาจเนี่ยน่าจะเป็นภารกิจหลักของ
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเลยทีเดียวกระจายอำนาจก่อนหน้านั้นก็จะมีในเรื่องของการพูดถึงเรื่องการให้ผู้ว่าในการเลือกตั้งได้ใช่ไหมครับแต่ว่าการกระจายอำนาจนอกจากนี้เนี่ยที่มันมีการกระจายอำนาจไปแล้วก่อนหน้านั้นก็คือโรงเรียนบางแห่งที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ในสังกัดของอบจ.แล้วนะครับก็เพื่อที่จะให้มีคุณภาพการศึกษาเนี่ยดีขึ้นทีนี้สิ่งที่จะตามไปหลังจากที่โรงเรียนเนี่ยถ่ายโอนจากกระทรวงศึกษาธิการไปอยู่กับท้องถิ่นแล้วสิ่งที่กำลังจะตามไปอีกชุดหนึ่งก็คือรพสต.หรือว่าเราคุ้นชินกันชื่อสถานีอนามัยก็กำลังที่จะตามไปด้วยเหมือนกันผมก็เลยไปถามคุณอนุทินว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปทำงานที่รัฐมนตรีไปทำงานที่ทางมหาดไทยแล้วเนี่ยจะแบกในเรื่องของรพสต.ไปด้วยเนี่ยจะให้ความมั่นใจได้ไหมว่าลูกน้องเก่าที่เคยอยู่กระทรวงสาธารณสุขพอย้ายไปอยู่กระทรวงมหาดไทยเจ้านายคนเดิมก็ตามกลับมาตรงนี้จะส่งผลข้อดีข้อเสียอย่างไรลองไปฟังคำตอบจากคุณอนุทินครับ
อืม ค่ะ
เรื่องกระจายอำนาจรพสต.ครับท่านพอท่านไปอยู่ที่มหาดไทยแล้วเนี่ยจะมีการทำงานประสานความร่วมมือกับทางสาธารณสุขยังไงบ้าง
ก็แน่นอน ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ เป็นความหวังที่ดีเป็น ปัจจัยบวกนะครับว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขที่อยู่ในช่วง เปลี่ยนถ่าย กระจายอำนาจจาก กระทรวงสาธารณสุขไปยัง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มันก็เหมือนคนส่งคนรับไป เป็นคนเดียวกันก็เดี๋ยว ความร่วมมือต่างๆก็คงจะมาเกิดขึ้นแต่ว่า เราก็ต้องดูว่าไปแล้ว นะครับการให้บริการพี่น้องประชาชน มันต้องดีขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและมีประโยชน์สูงสุด เราไปดูที่ผลงานไม่ใช่ไปดูที่ เฉพาะว่าถ่ายไม่ถ่าย
แต่ว่าส่งเสริมให้มีการถ่ายโอนไปสู่อบจใช่ไหมครับคือมันต้องถ่ายอยู่แล้ว
ก็ เราก็ ส่งเสริมมาตลอดเราก็ให้คนอาสา ใช่ไหมฮะอาสาสมัครว่าใครอยากจะไปใครอยากจะไม่ไปแต่ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องเข้าไปดูว่าแล้วไปแล้ว ประชาชนได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า ประชาชนพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นไหมก็ต้องไปดูตรงนั้น
บางแห่งไปแล้วเหมือนถูกทอดทิ้งเลยครับตรงนี้ท่านจะไปช่วยอุ้มยังไงบ้าง
ก็ต้องไป กำชับทาง องค์การอปทนะครับ ให้ดูแลให้ดี นะครับ
บทสัมภาษณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นวันที่คุณอนุทินเนี่ยเข้าไปทำงานที่กระทรวงสาธารณสุขวันสุดท้ายพอยิงคำถามในเรื่องของรพสต.คุณบุษรินจับท่าทีไหมฮะว่าคุณอนุทินเนี่ย เหมือนสตันนิดนึง
ดิฉันรู้สึกว่าถ้าเทียบกับรอบนี้ที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ดูกระฉับกระเฉงนะชื่นมื่นกว่าวันที่คุณไปสัมภาษณ์นะ
เพราะอาจจะได้เข้ากระทรวงใหม่มันอาจจะพูดได้เต็มปากเต็มคำมากขึ้นในวันที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ยังบอกว่าคุณหมออย่างภาพนี้ครับคุณหมอยังยืนล้อมอยู่หมดเลยแล้วต้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเองก็อาจจะยังไม่แน่ใจเพราะจริงๆเดี๋ยวจะมาว่ากันต่อว่า
ค่ะ
จริงๆเขาแอบทำวิจัยว่าถ่ายโอนไปแล้วเป็นยังไงบ้างแต่พอมาถอดคำคุณอนุทินบอกว่าคนส่งคนรับเป็นเหมือนคนเดียวกันเนี่ยความร่วมมือต่างๆจะเกิดขึ้นหมายความว่าตัวเองเป็นคนส่งคือกระจายเมื่อปีงบ66 ตัวเองยังเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่พอปี
ค่ะ ค่ะ
67 รับไปเป็นคนเดียวกันเนี่ยคิดว่าหลังจากนี้มันน่าจะราบรื่นปัญหาต่างๆมันน่าจะคลี่คลายในขณะที่อีกคำพูดหนึ่งครับน่าสนใจคุณอนุทินบอกว่าให้คนที่อาสาไปก่อนเนี่ยคุณใช้คำว่าอาสาหมายความว่าจริงๆกระทรวงไม่ได้ผลักไสไล่ส่งคนที่รพสต.ไปอยู่นะครับแต่ว่าคนที่ถ่ายโอนเนี่ยคืออาสาสมัครคือสมัครใจไปเมื่อถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยต้องไปดูว่ามันดีขึ้นไหม
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
บริการประชาชนดีขึ้นไหมตรงนี้ผมเลยอยากจะชวนคุณผู้ชมลงพื้นที่ครับว่ารพสต.ที่ผมไปสำรวจมาเนี่ยเป็นรพสต.ที่เพิ่งจะถ่ายโอนไปสู่ท้องถิ่นที่จังหวัดสกลนครครับถ่ายโอนจากกระทรวงสาธารณสุขไปอยู่กับอบจ.สกลนครปรากฏว่ามีปัญหาหลายอย่างทั้งในเรื่องงบประมาณเรื่องบุคลากรเรื่องครุภัณฑ์ที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไว้จะเป็นยังไงลองไปติดตามจากรายงานครับ มาลายายพันธ์มาล้างแผลอักเสบและติดเชื้อที่เท้าที่รพสต.บ้านดงขุมข้าวเป็นประจำรพสต.ใกล้บ้านทำให้เธอไม่ต้องไปรับบริการถึงโรงพยาบาลสกลนคร เช่นเดียวกันหากรู้สึกเจ็บป่วยเล็กน้อยรพสต.ก็เป็นที่พึ่งให้กับเธอ
บ่มีจ้ะ
ป่วยสโตรกค่ะสโตรก
เออ
แม้ไม่ได้ติดตามเรื่องราวการถ่ายโอนรพสต.ไปอยู่ในสังกัดอบจ.มากนัก
ก็คือเส้นเลือด พิการ
แต่เธอก็คาดหวังบริการที่ครบวงจรจากสถานพยาบาลในชุมชน
ก็น่าอยู่ตะทงนั่งเนาะ
มา
เป็นความดัน
โอ้เป็นอันบ่นี่อันนี้ไหมที่เป็นแผลนี่แหละไปหาหมอมันอดเจ็บบ่ได้ล่ะไปหาหมออยู่โรงพยาบาลล่ะเอาหมอละจัดยามาให้กินมันหมดแล้วยังมาเอาในนี้ยาแก้อักเสบกับยาพาราจ้ะ
อืม
คุณหมอโรงพยาบาลเพิ่นบอกว่าให้มารับอยู่ในอนามัยจ้ะ
ครับครับทีนี้เวลาเป็นแผลเนาะ
จ้า
มาทำที่โรงพยาบาลมาทำอยู่ที่รพสตเนี่ยมันสะดวกกว่าต้องเดินทางไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
จ้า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 
แล้วเวลาไปโรงพยาบาลต้องไปยังไงครับเนี่ยเดินทางแบบไหน
อัน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหลังเทื่อก็ขี่รถยนต์ไป
อืม
แล้วแต่ลูกสะดวกสบาย
แต่อันนี้อยู่ใกล้บ้าน
จ้าจ้า
อยากให้มีคุณหมอมาอยู่ใกล้ๆบ้านไหมครับอยู่ที่รพสตใกล้บ้าน
จ้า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  อยากให้มีจ้า
อืมถ้ามีคุณหมอมาอยู่ใกล้บ้านจะอุ่นใจขึ้นไหม
จ้า มันยังได้หลายคนเนาะ
ค่ะ หลายๆคนช่วย
ตั้งคนตั้งซอยเดียวเฮ้ย
ท่ามกลางความคาดหวังได้รับบริการที่ดีขึ้นแต่จากสภาพความจริงผอ.รพสต.บ้านดงขุมข้าวกลับต้องแบกรับปัญหาการทำงานเชิงระบบไว้หลังบ้าน
เวชภัณฑ์ยาเนี่ยที่ซื้อก่อนพวกวัสดุ
อันนี้ก็คือ
แต่ว่าครุภัณฑ์ที่ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าแต่เอาของเอามาแล้ว
หลังถูกโอนย้ายจากกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่กับอบจ.สกลนคร ก็มีหลายเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยเฉพาะเวชภัณฑ์บางอย่างเช่นผ้าอ้อมผู้ใหญ่ชุดยาล้างแผลต้องใช้เงินที่ยังไม่ถูกอนุมัติจากสภาอบจ.มาจัดซื้อเพื่อไม่ให้กระทบกับการให้บริการแก่ประชาชน
เพื่อให้ทันการใช้เราก็ยังไม่ได้แผนเรายังไม่ได้อนุมัติเราก็ตัดสินใจในการที่จะไปซื้อมาก่อนเพื่อให้บริการประชาชนระเบียบอะไรต่างๆลดขั้นตอนให้หน่อยว่าตรงไหนควรจะ ไม่ อะไรที่มันเพิ่มขั้นตอนก็อยากจะให้ลดขั้นตอนลงอยากจะให้มาทบทวนในเรื่องของระเบียบ
นอกจากปัญหาการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้าปัญหาบุคลากรเป็นอีกปัจจัยที่ต้องเผชิญหลังการถ่ายโอน จากเดิมรพสต.บ้านดงขุมข้าวมีบุคลากร 12 คนก็ต้องลดลงเหลือ 8 คนเพราะมีบุคลากร 4 คนที่ไม่สมัครใจถ่ายโอนมาพร้อมกัน
เป็นเบาหวานของเรา
นายกอบจ.สกลนครยอมรับว่าปีงบประมาณแรกที่เริ่มถ่ายโอนรพสต.มาอยู่กับอบจ.ติดขัดปัญหาหลายด้านแต่ก็พยายามแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาใหญ่คือเรื่องเงินกับเรื่องคนที่ไม่เพียงพอต่อการให้บริการประชาชน และในฐานะว่าที่นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยเขาตั้งใจจะเสนอเรื่องนี้ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ให้ทลายหลายข้อจำกัดเพื่อให้การกระจายอำนาจรพสต.มีคุณภาพมากที่สุด
แต่ว่าในอนาคตนะครับก็ต้องมีการผลักดันในเรื่องของการแก้ระเบียบกฎกระทรวงหรือ กฎหมายต่อไปนะครับว่าจะทำให้อบจ.นั้นทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้อบจ.สังกัดอยู่กระทรวงมหาดไทยนะครับรพสต.หรือสาธารณสุขจังหวัดนะครับโรงพยาบาลสังกัดอยู่กระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นก็จะต้องประสานกับท่านผู้มีอำนาจในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปลัดกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะ ทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จโดยสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยก็จะเป็นโซ่ข้อกลางในการเชื่อมนะครับในการทำงานร่วมกันครับ
ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครมีรพสต.ที่ถ่ายโอนมาแล้ว 144 แห่งในปีงบประมาณ 2566 จากทั้งหมด 168 แห่งและเตรียมถ่ายโอนมาอีก 5 แห่งในปีงบประมาณ 2567 โดยยังเหลืออีก 19 แห่งเท่านั้นที่ยังไม่ได้ถูกถ่ายโอน วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน ปัญหาของการถ่ายโอนดูจะเหมือนอย่างว่านะครับอยู่ที่พอมันแยกสังกัดไปแล้วเนี่ยเรื่องกฎระเบียบต่างๆมันมีปัญหาเพราะว่าตอนอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขก็ใช้เงินของกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมครับพอย้ายสังกัดไปอยู่กับมหาดไทยเนี่ย จะใช้เงินของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปก็จะผิดระเบียบราชการ
อืม
คนของกระทรวงสาธารณสุขที่ไม่ได้ถ่ายโอนไปด้วยก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยงานรพสต.ที่ย้ายไปอยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ไม่ได้ผิดระเบียบอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ทางท่านนายกอบจ.สกลนครบอกว่าตรงนี้คือระเบียบที่คงจะต้องเร่งแก้สอดคล้องกับผอ.รพสต.ที่ต้องแบกรับปัญหาเฉพาะหน้าก็บอกเสียงเดียวกันว่า
อืม
เรื่องระเบียบเนี่ยช่วยแก้หน่อยเถอะแล้วเนี่ยเราเห็นตัวเลขชัดเจนเลยนะครับการถ่ายโอนรพสต.เนี่ยจริงๆเริ่มขึ้นครั้งแรกเนี่ยหลายสิบปีมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือโอนไปอยู่กับอบจ.แต่เป็นเพียงแค่หลัก10แห่งเท่านั้นทีนี้ล็อตใหญ่ที่สุดก็คือล็อตของปีงบประมาณ 2566 ที่ถ่ายโอนไปตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปี 2565 รพสต.ทั่วประเทศนะครับมีอยู่ 9,800 กว่าแห่งก็ถือว่าเกือบๆ 10,000 แห่งนะครับแต่ว่าในปีงบประมาณ
ค่ะ
2566 เนี่ยถ่ายโอนไปทั้งหมด 3,264 แห่ง แล้วก็ยังมี
อืม
6,500 กว่าแห่งที่ยังไม่ถ่ายโอนครับ ก็ถือว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยถ่ายโอนไปประมาณ 33% ของจำนวนรพสต.ทั้งประเทศ แต่พอมาดูที่ปี 2567 ซึ่ง 900 กว่าแห่งเนี่ยครับกำลังจะถ่ายโอนไปในวันที่ 1 ตุลาคม ที่จะถึงนี้มีแค่ 900 กว่าแห่งเอง หมายความว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าดูตัวเลขต่างกันมากเลย
ค่ะ
ทำไมช่วงแรกเนี่ยไปกันเยอะไปถึง 3,000 แห่ง
อืม
แต่พอมาปีนี้ลดเหลือ 900 กว่าแห่งเท่านั้น ก็ทำให้ตอนนี้รวมๆเนี่ยมีรพสต.ที่กำลังจะไปขึ้นอยู่กับสังกัดกระทรวงมหาดไทยอยู่ที่ราวๆ 4,000 กว่าแห่งเท่านั้นเองอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยไปถามคำถามนี้ครับกับผู้อำนวยการสำนักปฐมภูมิของกระทรวงสาธารณสุขว่ารวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยว่าทำไมปีแรกไปเยอะ แล้วพอปีน้อยมันเหลืออยู่แค่ 900 กว่าแห่งเท่านั้นเอง ไปฟังคำตอบจากทางกระทรวงสาธารณสุขครับ
คือที่มันน้อยลงเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ที่ถ่ายโอนไปเนาะก็เห็นว่ามันยังมีความไม่พร้อมอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆที่แตกต่างกันนะครับสองก็คือเรื่องของการบริการ ถ้าเกิดว่าถ่ายโอนไปแล้ว คิดว่าจะทำให้บริการของให้กับประชาชนเนี่ย ไม่ดีหรือบริการไม่ได้ ตรงนี้ก็น่าจะยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถ่ายโอนเพราะถ่ายโอนไปแล้วมันจะเกิดผลกระทบกับประชาชน เพราะนั้นผมคิดว่าปัญหาหลักหรือว่าสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเรื่องแรก อาจจะไม่ใช่กรอบเวลา แต่ว่าเป็นในเรื่องของคุณภาพการให้บริการ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยมันจะมีกฎหมายพรบ ระบบสุขภาพปฐมภูมิ ซึ่งออกมาปี 62 ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมกำกับการให้บริการอยู่
ถ้าฟังจากคุณหมอพูดเนี่ยทำให้เราต้องมาเช็คกันแล้วนะครับว่าในความฝันความคาดหวังก่อนที่จะย้ายจากกระทรวงสาธารณสุขไปอยู่กับมหาดไทยเนี่ยตอนนั้นขายฝันกันไว้ว่ายังไงแต่ความเป็นจริงเนี่ยพอมันมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ทางคุณหมอก็วิเคราะห์เลยนะครับว่ามันอาจจะเพราะว่ารพสต.ที่เหลือเห็นรพสต. 3,000 กว่าแห่งก่อนหน้าถ่ายโอนไปแล้วมันเจอปัญหาปีนี้ก็เลยไม่อยากจะย้ายตาม
อืม
ก็เลยไปกันแค่ 900 กว่าแห่ง
อือฮึ
ทีนี้ลองมาดูลำดับเลยนะครับว่าก่อนหน้าที่เขามาบอกว่าถ้าย้ายไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็มาบอกว่า ความก้าวหน้าในวิชาชีพเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวผอ.รพสต.เนี่ยถ้าอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขจะอยู่แค่ระดับ C7 แต่พอย้ายไปอยู่กับอบจ.เนี่ยย้ายข้ามสังกัดระดับ C จะเพิ่มขึ้นจาก C7 เนี่ยจะสามารถขยับเป็น C8 C9 ได้อันนี้คือน่าจะเป็นความฝันกับความจริงที่ตรงกันมากที่สุดแต่พอมาดูในเรื่องของงบประมาณหรือที่เรียกว่าเรื่องเงินกับติดขัดระเบียบมากมายเลยอย่างที่เราเห็นไปเรื่องราวที่จังหวัดสกลนครเห็นเลยว่ายังไม่สามารถจัดซื้อได้นะครับ บรรจุบุคลากรเพิ่มเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่บางแห่งและตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ามีปัญหาเรื่องบุคลากรขาดแคลนยังต้องเรียนเพิ่มจัดหาเพิ่มบริการประชาชนดีขึ้นไหมงานวิจัยจากสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขก็บอกว่าวิจัยในช่วง 8 เดือนเนี่ยเปรียบเทียบกันเลยนะครับระหว่างรพสตที่ยังไม่ถ่ายโอนกับรพสตที่ถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงงานวิจัยก็บอกว่าเอ๊ะทำไมบริการมันลดลงการบริการของรพสตส่วนใหญ่เนี่ยครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมป้องกันโรค
อืม อืม
แต่พอไปอยู่กับอบจ.บางแห่งเกียร์ว่างบางแห่งก็ยังทำงานต่อแต่ก็ทำงานด้วยข้อจำกัดปัจจัยเหล่านี้ครับมันทำให้การให้บริการประชาชนเนี่ยมันลดน้อยลงลองไปฟังครับว่าทางสวรสหรือว่าสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขเนี่ยเขาไปวิจัยเรื่องนี้แล้วเขามีข้อค้นพบอย่างไรบ้างครับ
เราลองเปรียบเทียบระหว่างรพสตถ่ายโอน 3,263 แห่งกับรพสตที่ไม่ถ่ายโอน 6,000 กว่าแห่งเนี่ยผลเป็นอย่างไรนะคะก็โดยหลักการเนี่ยก็คืออันนี้ต้องเรียนยืนยันครั้งนะคะว่าเป็นผลเบื้องต้นแค่ 8 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ทุกอย่างว่าถ่ายโอนดีหรือไม่ดี ดีกว่าไม่ถ่ายโอนไหมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่สามารถตอบตรงจุดนั้นได้นะคะแต่ต้องเรียนว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะคราวนี้กลับมาถึงเรื่องของการคัดกรองสุขภาพแป๊บสเมียก็อาจจะมีผลการบริการที่ drop ลงไปบ้างนะคะหรือว่าในกรณีที่การ เรื่องของการคัดกรองกลุ่มผู้สูงอายุเรื่องของระบบสมองหรือว่าการหกล้มทางจิตเวชหรืออย่างเงี้ยนะคะก็ drop ลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของผลงานบริการที่เรียกว่า OP นะคะก็คือเหมือนกับการดูแลผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานความดันโลหิตสูง COPD ก็คือปอดอุดกั้นเรื้อรังอย่างเงี้ยก็มีผลงานบริการที่ drop ลงบ้างแต่ว่าเรื่อง CKD เนี่ยอาจจะดูดีขึ้นนะคะ CKD คือ Chronic Kidney Disease หรือว่าโรคไตเรื้อรังเนี้ยค่ะอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าโดยหลักการเนี่ยผลเบื้องต้นเนี่ยผลงานบริการอาจจะ drop ลงบ้างแต่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะ
คือเท่าที่ฟังจริงๆแล้วหลักการของการโอนย้ายรพสตเป็นหลักการที่ดีนะคะอย่างที่บอกว่ามันก็ตรงกับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนใช่ไหมให้ประชาชนเข้าถึงได้รวดเร็วมากขึ้นแต่พอมาดูอย่างที่คุณวชิรวิทย์วิเคราะห์ความฝันกับภาพความจริงมันไม่เหมือนกันนะข้อจำกัดมันเยอะถ้าเราจะไปถ่ายโอนจริงๆมันติดงบประมาณบุคลากรแล้วรวมถึงระบบในการทำงานต่างๆด้วยตกลงแล้วไอ้900กว่าแห่งที่บอกว่ามันเหลืออยู่เนี่ยมันควรจะโอนต่อไหมหรือว่ามันควรจะพักไว้แค่นี้ก่อน
จริงๆมีข้อเสนอต้องเรียกว่าแอบมีข้อเสนอนะครับไม่ใช่ว่ามีข้อเสนอแบบไปโพร่งๆกลางอากาศนะครับบอกว่าจริงๆคนในวงการบางส่วนเขาบอกว่าให้ชะลอได้ไหมที่เหลือถ้ายังไม่พร้อม ก็เลยเป็นคำถามว่าถ่ายโอนรพสตเนี่ยมันไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยแต่หลายคนบอกว่าไปต่อเถอะแต่มันจะไปต่อยังไงถ้าไปต่อจะให้รพสตมีคุณภาพได้ยังไงเนี่ยลองไปฟังอีกหน่วยงานหนึ่งครับที่เขาพยายามที่จะเป็นโซ่คล้อกลางให้การถ่ายโอนรพสตเนี่ยมันราบรื่นมากขึ้นด้วยการใช้กระบวนการควบคุมคุณภาพเข้ามาเป็นหลักเกณฑ์เพื่อให้รพสตเนี่ยกลับมาเป็นที่พึ่งกับประชาชนอย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม
จริงๆปัญหามีอยู่อย่างต่อเนื่องต้องบอกก่อนนะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหา แต่ทุกปัญหามันเป็นที่ที่เราต้องหาทางออกเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงดังนั้นตามกฎหมายตามพรบยังไงเราก็ต้องเกิดการถ่ายโอนดังนั้นถ้าถ่ายโอนแล้วเจอปัญหานี้คือข้อดีนะคะเพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปรับหรือพัฒนาอะไรแน่นอนค่ะปัญหาเรื่องของเงินงบประมาณก็พบละว่ามันเกิด1 2 3 4เพราะอะไรก็ต้อง pick up ประเด็นเหล่านี้เข้าไป explore หาทางออกหาทางแก้ปัญหาเราเจอละปัญหาเรื่องคนมีทั้งคนย้ายตามมีทั้งคนไม่ย้ายตามเราจะแก้ปัญหาอย่างไรอัตรากำลังที่จะเกิดขึ้นในรพสตเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นการให้สมัครใจอาจจะไม่มีมาดังนั้นเราจะใช้วิธีอะไรนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นดีไซน์เนาะที่จะเกิดขึ้นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอกสารราชการในเรื่องของระเบียบที่เกิดขึ้นที่มันต่างกันเนาะระหว่างการอยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเมื่อมาอยู่ในสังกัดมหาดไทยขั้นตอนของหนังสือมันต่างกันมันก็ต้องมีการ cascade หลายที่อย่างเช่นสกลนครเนี่ยเขาก็เริ่มดีไซน์แล้วว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในระบบของมหาดไทยเนี่ยทุกอย่างต้องผ่านขั้นตอนไปจนถึงนายกอบจ.แต่มันทำให้ขั้นตอนมันเยอะมากก็วางดีไซน์ใหม่เอามีกองสาธารณสุขขึ้นมามีคณะกรรมการที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นประธานเขตที่จะช่วยแบ่งเบาที่จะ cascade งานลงไปนวัตกรรมใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่ามกลางปัญหาของการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงและเห็นปัญหาแล้วเราช็อกกับปัญหาไม่ทำอะไรอันนี้ไม่ใช่กระบวนการคุณภาพไม่ใช่กระบวนการการบริหารจัดการค่ะมีโอกาสได้คุยกับท่านนายกอบจ.ที่มีทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเซตประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วจะชวนเราเข้ามาเป็นทีมอันนี้คือคำตอบค่ะทุกคนต้องเข้ามาเป็นทีมร่วมกันในการมอง เป้าหมายร่วมกันไม่ได้มองปัญหานะคะในมองเป้าหมายร่วมกันแล้วช่วยกันดีไซน์เป็นจิ๊กซอว์ต่อซึ่งกันและกันน่าจะเป็นทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้ถ้าถามว่าถ่ายโอนรพสตควรไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยผมคิดว่ามีอยู่2คำถามคำถามแรกก็คือว่าตัวของอบจ.เองน่ะพร้อมไหม
อืม
ถ้าพร้อมก็ไปต่อเถอะแต่ถ้าไม่พร้อมก็อย่าพึ่งดีกว่า
ค่ะ
แต่บางจุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะกระท่อนกระแท่นหน่อยแต่ว่าต้องก็มีคำลักษณะแบบว่า ก็ต้องให้กำลังใจ 3,000 แห่งที่ถ่ายโอนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยว่าก็ไปเผชิญไปเหมือนเป็นหนูทดลองว่าพอมันย้ายไปมันเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยทำให้หน่วยราชการเอากลับมาคิดว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วต้องแก้ยังไงบ้างแล้วอย่างที่ทุกคนมองว่าเป็นความหวังก็คือตัวคุณอนุทินเอง
อืม
ซึ่งเดิมเคยเป็นคนของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ย้ายมานั่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็คาดหวังว่าจะเข้าใจระบบสาธารณสุขแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องรพสต.ที่โอนย้ายไปให้ได้ด้วย